สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้น้องฟ้ามีห้องใหญ่ใหม่สวยมาฝากค่ะ ห้องขนาดพื้นที่ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องของคอนโด episode สะพานใหม่ค่ะ คอนโดอยู่ใกล้บิ๊กซีสะพานใหม่ค่ะ ใกล้ BTS สถานีสายหยุด ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากในส่วนของมอศรีปทุมมอเกษตรมราชภัฏพระนครมากนะคะ อยู่ใกล้วงเวียนบางเขน วัดพระศรีค่ะ และห้องที่น้องฟ้านำมาให้ชมในวันนี้นะคะ บอกว่าไม่เคยเข้าอยู่เลยสักครั้งนะคะ จะปล่อยเช่าเป็นครั้งแรกค่ะ ใครสนใจรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำกั้นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นครัว แล้วก็พื้นที่ที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนี้มีระเบียงนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ บอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นบริเวณภายในห้องนอนค่ะ มีเตียงนะคะ แล้วก็ที่นอนขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ทุกคนใหม่ๆเลยใครชอบความใหม่แนะนำห้องนี้เลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มีกระจกแต่งตัวให้แบบนี้เลยนะคะ ใส่เสื้อผ้าได้จุกๆ ภายในมีแอร์หนึ่งตัวค่ะ ประตูเป็นแบบปิดมิดชิดค่ะ กว้างมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ พื้นที่บริเวณห้องนั่งเล่นมีในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อยค่ะ ภายในมีแอร์ให้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของโซฟาให้ค่ะ แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของทีวีให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนั่งเล่นกว้างมากค่ะ ทุกคนค่ะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของครัวค่ะ ครัวมีในส่วนของประตูปิดมิดชิดให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นให้ด้วยค่ะ พื้นที่ครัวกว้างค่ะ มีในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะ ให้ล้างจานให้นะคะ ในในส่วนของเตาไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ มีระเบียงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะตากผ้าได้ เยอะแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะบริเวณกว้างมากเลยนะคะ ถัดมาเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำค่ะต่อจากพื้นที่ที่เป็นครัวค่ะ มีฉากกั้นการน้ำกระเด็นเหลือจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าห้องยังไม่เคยเข้าอยู่เลยนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ติดนะคะ ถ้ามีคนเช่าเดี๋ยวเราติดให้เลยนะคะ และมีในส่วนของกระจกด้วยนะคะ อ่างล้างหน้าชักโครกค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ ใหญ่ใหม่และสวยแบบนี้นะคะ รับรองว่าให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนนะคะ ห้อง สามสิบเอ็ด ตารางเมตรวิวดีนะคะ บอกได้เลยว่ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครสนใจเช่าห้องนี้ติดต่อน้องฟ้าเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ห้องสวยๆแบบนี้นะคะ วิวดีๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะคะ ใครสนใจนะคะ เช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนได้เลยค่ะ วันนี้น้องฟ้าต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามน้องฟ้าไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ